สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ ขายที่ดินโดยแมนณัฐพลครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอ สองร้อยยี่สิบหก ครับผม แมนนำมารีรันใหม่นะครับ จากคลิปวิดีโอที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เนื่องจากเจ้าของที่ได้ลดราคาที่ดินแปลงนี้กันเลยนะครับ แล้วลดมากซะด้วยครับผมเดี๋ยวแมนจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมที่ดินแปลงนี้ครับ ไปชมด้านในกันเลยครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เคยดูคลิปวิดีโอที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ก็จะเห็นแล้วนะครับว่ารูปร่างที่ดินแปลงนี้นะครับ มีรูปร่างลักษณะที่ดินแบบไหนนะครับผม และสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยชมนะครับ แมนก็ได้นำคลิปวิดีโอนี้นะครับมารันใหม่ครับ จากเดิมนะครับผมโฉนด หก ไร่ แปด ตารางวานะครับ จากเดิมเจ้าของที่ได้ร้องขายหนึ่งล้านสี่แสนบาทต่อไร่นะครับ ปัจจุบันนี้ครับเจ้าของที่ได้ลดราคาลงครับ เหลือ หนึ่งล้านบาทต่อไร่นะครับผม หนึ่งล้านบาทต่อไร่นะครับ เจ้าของที่ได้ลดไปไร่ละ สี่แสนบาทครับ ฉะนั้น สี่ หก ยี่สิบสี่ ครับผมหายไป สองล้านสี่แสนบาทครับผม ตอนนี้นะครับเหลือ หก ไร่ แปด ตารางวานะครับ ก็เหลือเพียงแค่ หก ล้านบาทนะครับ และเจ้าของที่ได้ออกค่าใช้จ่ายในวันโอนให้นะครับ และราคา หนึ่งล้านบาทนะครับ แมนคิดว่านะครับน่าจะลดได้อีกครับผม เพราะว่าเจ้าของที่ตอนนี้เจ้าของที่อยากจะขายที่ดินแปลงนี้มากเลยครับ เหตุผลของเจ้าของที่นะครับที่ต้องการใช้เงินด่วนครับผมแล้วก็อยากที่จะขายที่แปลงนี้มากเนื่องจากเจ้าของที่นะครับได้ไปมัดจำที่ดินแปลงใหม่ไว้ครับ แล้วก็นะครับเจ้าของที่แปลงนั้นก็ได้มาเร่งเจ้าของที่แปลงนี้นะครับ เจ้าของที่แปลงนี้จึงอยากขายให้ได้เร็วๆครับ เพื่อที่จะได้ไปซื้อแปลงใหม่นะครับ เจ้าของที่ก็คือลุงแกนะครับ แกอยากไปอยู่ที่เป็นบ้านไร่บ้านสวนบ้านนาแล้วครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับกำลังที่จะเจริญครับผมมีโครงการบ้านจัดสรรใหญ่ขึ้นนะครับผม เจ้าของที่แปลงนี้ชอบอยู่แบบสมถะครับผมปลูกผักปลูก ต้นไม้นะครับ เลี้ยงสัตว์ทำสวนนะครับ เลี้ยงปลานะครับ ปัจจุบันตรงนี้ก็ไม่เหมาะสมแล้วครับผม เพราะว่าจะกลายเป็นบ้านจัดสรรไปแล้วนะครับผม แกอยากที่จะอยู่ป่ารับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศร่มรื่น บรรยากาศร่มเย็นเป็นสุขแบบนี้นะครับผม ตรงบริเวณนี้นะครับก็เป็นเนื้อที่นะครับ ส่วนหนึ่งครับเป็นจุดกึ่งกลางของที่ดินนะครับ จะเป็นบ่อน้ำครับผมเนื้อที่ขนาด สามร้อย ตารางวานะครับ ลึกประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ พื้นที่ที่ดินแปลงนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นที่สวน ตรงกลางก็จะเป็นบ่อ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นที่นาครับ ข้างๆบ่อน้ำนะครับก็จะเป็นพวกต้นมะพร้าวครับผมแล้วก็ต้นไม้กินได้นะครับหรือต้นไม้มีผลนะครับต่างๆครับที่เจ้าของที่ได้ปลูกไว้นะครับเดี๋ยวเรารับชมบ่อน้ำตรงกลางเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับบรรยากาศด้านหลังที่ดินที่จะเป็นนาข้าวกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบ้านของตานะครับจะเป็นบ้านสวนแกครับผมเพราะว่าตานะครับแกเลี้ยงสัตว์ครับผมเลี้ยงสัตว์ทำสวนนะครับผมอยู่บ้านประมาณนี้แกบอกว่าแกก็พอแล้วนะครับผมแต่บ้านแกก็มีอีกหลังนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับผมทิศตะวันตกกว้างหกสิบสามเมตรทิศตะวันออกหกสิบสองเมตรทิศเหนือหนึ่งร้อยห้าสิบสามเมตรครับทิศใต้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเมตรครับและบ้านจัดสรรโครงการใหญ่จะอยู่ทางทิศใต้นะครับ บ้านจัดสรรโครงการใหญ่เราก็จะมองเห็นนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่ถมดินแล้วโล่งๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีโครงการเล็กบ้านหลังคาสีน้ำเงินอยู่สี่หลังครับผม ตรงบริเวณนี้นะครับก็คือที่นาครับอยู่ท้ายแปลงของที่ดินแปลงนี้เลยครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะที่สำหรับสร้างบ้านจัดสรรนะครับผมแล้วก็อยู่ใกล้บ้านจัดสรรโครงการมากมายครับในบริเวณนี้นะครับใกล้ๆกันมีบ้านจัดสรรมากกว่า ห้าพัน หลังขึ้นไปเลยครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับมีแหล่งความเจริญมากๆครับเหมาะที่สำหรับซื้อเก็บไว้เก็งกำไรนะครับหรือว่าจะซื้อทำบ้านจัดสรรเช่นเดียวกันก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อไว้เตรียมนะครับที่จะทำร้านอาหารรีสอร์ทต่างๆกันเลยทีเดียวครับผม และสถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้นะครับจะใกล้บ้านจัดสรรหลังคาสีน้ำเงินครับประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับโครงการนี้เป็นโครงการเล็กครับมีอยู่สี่หลังคาเรือนแล้วก็จะใกล้บ้านจัดสรรโครงการใหญ่ครับเพียงแค่สองร้อยเมตรครับที่เพิ่งถมดินนะครับประมาณห้าร้อยกว่าไร่ แล้วก็จะใกล้ถนนมิตรภาพสายสองนะครับหนึ่งกิโลเมตรใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับหนึ่งกิโลเมตรหรือว่าใกล้บ้านโครงการอีกมากมายครับที่อยู่ในโครงการหมู่บ้านบึงทับช้างนะครับผมแล้วก็จะห่างเซ็นทรัลโคราชนะครับเก้ากิโลเมตรห่างมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลนะครับเก้ากิโลเมตรห่างกรุงเทพมหานครเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบสองกิโลเมตรเท่านั้นครับผมและที่ตั้งที่แปลงนี้นะครับจะอยู่ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับที่ดินแปลงนี้อยู่ในอำเภอเมืองนะครับส่วนมากบริเวณแถวนี้นะครับที่แมนเพิ่งขายไปปีที่แล้วนะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสน ถึง เก้าแสนห้าหมื่น นะครับส่วนปีนี้นะครับเจ้าของที่ได้ขึ้นราคากันหมดแล้วนะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับกำลังจะเป็นบ้านจัดสรรกันหมดแล้วครับผม แต่ตอนนี้นะครับตาแกนะครับได้ลดราคาเหลือไร่ละ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ราคานี้แมนว่าน่าจะต่อรองได้อีกนะครับ อาจจะเท่าราคาเดิมของปีที่แล้วกันเลยนะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้ครับ ก็สามารถมาชมที่ดินแปลงนี้ได้ครับผมนัดวันเวลาแมนได้นะครับ แมนจะพามาชมที่ดินแปลงนี้ แล้วก็ถ้าอยากต่อรองที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถต่อรองโดยตรงกับตาแกได้เลยครับผมเพราะว่า แมนนะครับก็จะเป็นคนกลางครับผมจะจะคอยอยู่ช่วยนะครับ ช่วยพูดให้ คนซื้อกับคนขายนะครับ เข้ากันได้มากที่สุดนะครับ เป็นราคาที่ตรงกลางที่ลงตัวนะครับผม ราคาที่คนซื้อพอใจซื้อแล้วก็คนขายพอใจขายนะครับ เพราะว่าคนขายก็มีภาระนะครับเขาก็ต้องคิดค่าใช้จ่ายมาแล้วครับผมว่าจะขายที่ดินแปลงนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ราคาข้างเคียงนะครับเขาขายกันเท่าไหร่ครับ ผมก็อย่าขายไปสูงมากกว่าเขาครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแมนได้โดยตรงครับผม ทางเบอร์โทรศัพท์ที่แมนได้ขึ้นไว้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ แมนคงต้องขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมและขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ